สวัสดีจ้า วันนี้ไปไหนกันพี่นาง
ไปพาเด็กน้อยไปว่ายน้ำ
ไหวกันไหน
ไหนเจ้าหอนี่ โฮมการ์เด้นนี่
โคราชเหรอวะ
<laughs> ในในในตัวเมืองโคราช
เออ นี่อะไรนะชื่ออะไรนะโฮมการ์เด้นแม่
ยายยวนก็มา พี่นางบุ๋มก็มา พี่ทิดหาญเป็นโชเฟอร์ค่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเข้าเมืองอีกแล้วนู่นเด็กๆทำอะไรกันอยู่ข้างหลังน่ะ
ทำอะไรกัน
ก้มหน้า สังคมก้มหน้า
สังคมก็สังคมก้มหน้า
อ่า
กำลังติววิชาอยู่
อ๋อติววิชา
อืม
วิชาอะไรวะ
กำลังดูว่ายน้ำในฟรีไฟอยู่
อื
อืม
ม คักเนาะ พาเด็กๆสามคนนี่มาว่ายน้ำ เดี๋ยวไปรับเอาน้องแบงก็น้องเมย์อยู่ในเมือง ไปละกัน เอายายไม่ตำหมากนี่วันนี้
เขียวแล้ว
กำกันเที่ยวแล้วกำ
<laughs> อ๋อเคี่ยวแล้ว
กำกันใจปลากันเนาะ
ขาดไม่ได้ พกไปทุกที่
ทุกที่แล้ว
ทุกที่ทุกเวลา
ไปไงก็พก ขาดมากอาจารย์อ้อไม่เช่าโยมเขากินละเราละมากว่างั้น
<laughs> ละหมาก
เชื่อละมาแค่ใจแค่แค่ใจที่กว่าก็ยังยักโยม
หลวงพ่อล่อบอกให้ละหมากละ
เอออาจารย์ก็ยังยอ
ละอ่ะเขาน่าจะมีนโยบายละหมากเข้าพรรษาเนาะละเหล้าเข้าพรรษายังมีแล้วเนาะ
เราเขาพรรษา
อ๋อนี่หลวงพ่อแซวบอกให้ละหมากเข้าพรรษา ป๊าดหลวงพ่อก็คิดได้เนาะ
เขาบอกให้กูอดเขาตายดีกว่าเรา
เออ
อดเขายีก็อดมา
เสียงว่ายอมอดเขาดีกว่าให้อดหมากโอ
จาน้ เงยจานเงยว่าว่าเองยักโยมว่าไง หัวไม่ไปวัด
<laughs> อาจารย์กลัวไม่ไปวัด
หัวไม่ไปวัดเลยอาจารย์เนี่ย
แม่ไม่บอกอาจารย์ให้ฉันให้ฉันอดเข่าศีลก่อนค่อยให้ฉันอดหมาก คักเนาะ
อันอันสองอันไตอ่ะสองเนี่ย
ฟ้าครึ้ม แม่เมฆมาก
อันอ่อนไตอะครับ ดึงนั่นออกมาเสียบรูไต
นี่เขาทำเกาะกลางนี่เถอะ
ใช่ใช่ต้องเป็นข้อกลางนะแบบ
เออฉันว่ามันแคบเปล่าๆเลยเกาะกลาง
อันนี้เสียบของแม่มันมีรูเดียวไม่ใช่นี่
ขยายออกก็ต้องขยาย
ขยายไปถึงเสาไฟนี่
อ่า
ครับอันน้อยนั่นแหละครับ
ไปเสียบเสียบอันสองแอม
ครับ
รถมากมากวันอาทิตย์ได้แหละ วันอาทิตย์แทนที่หยุดงานที่พักกันอยู่บ้านเนาะ
ไปเที่ยวนั่นเลย
เออ
เขาเมียงกันนั่นเดี๋ยวเขาเมียง
เดินห้างเดินห้างตากแอร์เนี่ย
ไปดูเธอบนห้างเนี่ยเนียนเนียนเลยว่าจะ กี่ทุ่มนี่ครับพี่
จงโค
ตายตา
แอปจะจิ้มแอปภาพความขาวเพราะ
จะอันเมื่อกี้ ถ่ายถ่ายอันของแม่ถ่ายกล้องธรรมดา
เขาบอกว่ากล้องธรรมดาดีกว่า
ขนาดตรงนี้ทำแล้วเห็นไหม
อืม
ก็ไม่อยากเป็นเกาะกลาง
อันอันที่ถ่าย
อ๋อ
ก็
ใช่ไหม
เอาเกาะกลางนึกว่าจะทำแบบปลูกหญ้าเนาะมันจะได้เขียวๆเนาะ
ง่ายไงที่ ที่ ที่เขาตรงเม่งมาเม่งเขาบอกว่ากล้องไอ้
ก็อยากเป็นปูนมันไม่ดีดอกทิด
สงสัยจะตั้งเสาไฟไง
ไทย ธรรมดาดูงามกว่าว่านี่เขาเพาะเลยอ่ะ
ไปทางน่ะ ไว้ตรงกลาง
โอ้ยทำให้มันเป็นสีเขียวยืยชุ่ม
มันเนียนใจเลย
เนียนกว่า
ชื่นชุ่มตากว่า
โลกร้อนกว่าเก่าเนาะ
เออ เนี่ยมาเทปูนเกาะกลางแล้วมัน
ไม่ลูกไง
มันอึดอัดมันดูแคบมันดู
น่าจะปลูกต้นไม้เนาะน่าจะปลูกหญ้า
ถึงไหนอะไรก่อน
เออ ไม่สดชื่นอ่ะ
ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้า
แค่นั้นเอง
ปลูกหญ้ามันเขียวปึ๊ดนะ
ปลูกต้นคูณแบบขอนแก่นน่ะเนาะ
เออ เสาไฟก็ติดทางนอกขอบมันก็ได้ดอก
เสาไฟใส่กลางแต่ก็ปลูกหญ้าได้
ปลูกหญ้าก็ไหนล่ะนะก็เทปูนเมื่อไม่เห็นเนี่ยน่ะ
ก็นี่เห็นไหม
น่ะ
ต้องเป็นเสา
ก็เทปูนเมื่อ
ไฟทาง
งานที่ให้ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าเว้ย
ปลูกหญ้าเขียวปึ๊ดนั่นมองก็สดชื่น
หญ้าปลูกต้นต้นไม้
ต้องจำปลูกยังไงเงี้ยมันร้อน
ปลูก ปลูกต้นไม้ประจำโคราชโคราชต้นไม้ประจำโคราชคือต้นอะไร
ราชพฤกษ์
จะดูดี
ต้นซึกเนี่ย
ราชพฤกษ์ไอ้ที่ดอกเหลืองๆนี่นาย
เกิดราชพฤกษ์กับต้นคูนนั่นเอง
อ๋อ ต้นคูนนะมันเป็นชื่อราชพฤกษ์นี่
ทำไมชื่ออาจจะปลูก
โอ้แม่โง่ตั้งนานเนาะ
ชื่อราชพฤกษ์
โง่ได้นี่ แม่ก็นึกว่าราชพฤกษ์มันอีกต้นหนึ่ง
แต่ก็ต้นคูณจะไปง่ายจะปลูกยังไง
เขาเรียกต้นอะไร
ชื่อเขาแม่ชื่อเขา
มันมันชื่อ
ชื่อ
ตั้ง
ภาษาภาษาเขา
สามัญ
ต้นคูณภาษาบ้านเรา
เองอ่ะ เออ
จะเรียกต้น
เองอ่ะต้นคูณ
ตอนนี้เรียกคูณน่ะเนาะ
คุณมังคุณมีเนี่ย
อืม ไม่ตะคำไม่คูณ
น้ำนี่ ครับ
เอาคูณไอ้โกงอ่ะพ่อเอ้ยไม่งอก
ถึงได้ตอนเด็ก
คูณขาวน่ะ
ออกมาจากตอนเด็ก
แม่ไม่งอก
ฝนตกในเมียงแล้วมืดตึ๊บ
อืม เมืองไม่ใช่เมียง
ของคนโคราชก็เรียกนี่เนาะ โคราชบ้านเองก็อนุรักษ์ภาษาไว้เนี่ย
เมียงล่ะ
ย่าโมแกพาเรียกอย่างนั้นเนาะ
จ้า นี่ก็มาถึงสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วจ้า กำลังให้เด็กๆลง ซ้อมกันเลย เดี๋ยวพาดูเด็กๆซ้อมว่ายน้ำเลยจ้ะ
นี่ก็นำเล็กโชว์ก็นำเล็กโชว์
พอตอนพอตอนถีบเนี่ยของเมย์พอถีบขาเนี่ย แรงออกจากนี่นะนี่ถีบขาแรงออกจากนี่นะ ไม่ไปไม่ไปอย่างงี้ไปอย่างงี้นะ เราแยกออกเลยแยกไปนี่เลย ปั๊บมาเพื่อออกแรงถีบ เหมือนเราถีบไปตรงๆเนี่ย
ตัวถีบเฉียงออก กลางแต่ว่าถีบเฉียง
เอาดูนะเนี่ย
ถีบเฉียงออก
เนี่ย เห็นไหมแล้วเวลาถีบออกมันก็เป็น แล้วก็ถีบออกตรงนี้นะที่เราถีบออกข้าง
โอ้ยเดียวข้าง
ตีบอกคางปุ๊บทีคางแล้วรวบเลย
ที่ข้างเราฮุบ ที่
ทีบอกคางแล้วรวบเลย ทีบอกคางแล้วรวบชิดทีบอกคางก็รวบชิด
มาดู
แล้วก็ปล่อยมันไหลก่อนปล่อยมีจังหวะไหลก่อนไม่ต้องรีบแล้วก็เริ่มใหม่ ปุ๊บปล่อยมันไหลถีบปุ๊บปล่อยมันไหลก่อน จับจังหวะไหลให้ได้ของคุณเมย์ยังจับจังหวะไหลไม่ได้ของเมย์เหมือนกัน แล้วรู้จับจังหวะถีบไม่ได้ด้วยไหลจังหวะไหลก็ยังไม่ได้พอเรามันกลายเป็นดึงมาอย่างนี้
พ่อแม่กระโดด
ไปแยกกันเลย
กระโดดมา
มันไม่ไปอย่างนี้ ดึงมาที่บอกว่าส้นเท้าอ่ะมาแตะก้นดึงมาหาก้นส้นเท้า
เกิดกุ้งไม่ได้
ถ้าถ้าอยากถ้าอยากให้เป็นเร็วนะ ถ้า แต่เขาทำผิด เขาทำผิดต้องมันลำมือเด้มันต้องยกมือขึ้นเลย
อ่อน
เรายกยกส้นเท้าขึ้นมาเลย
เขียนทำไมไม่ใส่แว่นล่ะลูก
เอาลองดู ลองใหม่ลองใหม่
เดี๋ยวไปถ่าย
ของเจเวลาพุ่งแขนไปก็นับจังหวะด้วยนะเวลาพุ่งมาดึงเนี่ยจังหวะดึงแค่เนี่ยขาตามเลยเนี่ย พอถีบปุ๊บรวบพุ่งออกแล้วก็ปล่อยจังหวะนิ่งปล่อยมันไหล
เอา เอาเลยหนึ่งไปไป ไป
ใจ
สี่แม่นะ
มีทางยาวด้วย ทางยาวด้วย ไปทางยาวทีนี้ว่ายทางยาวแต่ไม่ใช่ความเร็ว นะว่ายทางยาวไม่ใช่ความเร็ว
พอดีไหมล่ะมันธรรมดา
ว่ายธรรมดา แต่ไปเรื่อย
กระโดด
มันถึงนู่นก่อน
ไปเลยเจ๊ไปก่อนเลย ไป ไปเลย เขาพูดว่าอะไรวะ ทำไม ไม่รู้เรา หนึ่ง ยัง
ไปเรื่อยๆนะ
หนึ่ง สอง ไป ไป ไหวไหมไป หนึ่ง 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 สอง
เอามา ลงมา ไม่กระโดดก็ได้พุ่งออกก็ได้
ไปสาม
กระโดดมาเรื่อยๆแจ้งกระโดดมาแจ้งกระโดดมาเรื่อยๆ กระโดดมาเรื่อยๆ
แบ่งลบพี่เมย์ก่อนทะลุ ลบพี่เมย์ก่อนเร็วพี่เมย์จะโดดเลนนั่นแหละเร็วๆ ไปแล้วน้องเจ น้องเมย์เตรียมพร้อม อ่า